หมูป่าครับ เกิดมาใหม่ครับ แม่เหมยซาน พ่อดูล็อกครับ นี่ลูกมันครับ เกิดออกมาก็เป็นดูล็อกครับ กำลังเกิดครับ มาทำคลอดหมูครับเนี่ย มาทำคลอดหมู นี่ครับ กำลังเกิดครับ เกิดมาได้ตัวเดียวอยู่ครับ รอเกิดมาอีก ยังบ่ทันได้เกิดอยู่ครับ รอสักก่อนครับนี่ เกิดออกมาได้ตัวแข็งแรงดีครับ ตัวใหญ่สมบูรณ์ครับ ตัวผู้ครับ ตัวผู้ เกิดออกมาตัวแรกครับ ตัวผู้ นี่ครับ ตัวผู้ครับ ตัวผู้ นี่ครับ แม่เหมยซานครับ แม่เหมยซาน พ่อดูล็อกนะครับ ลูกออกมาก็เป็นดูล็อกครับเนี่ย ลูกออกมาเป็นดูล็อก ตัวใหญ่ยาวครับ ลูกสมบูรณ์ครับ สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ตัวแรก ตัวแรก เกิดออกมาตัวแรกนะครับ เต้านมมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 14 14 15 15 16 เต้าครับ เต้านม 16 เต้านะครับ รอตอนนี้รอทำคลอดครับ รอทำคลอด ทำคลอดไปหนึ่งตัวแล้วนะครับ ทำคลอดไปหนึ่งตัวแล้ว ทำคลอดหมูครับ รอทำคลอดครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่ครับ